หน่วยบริการเคลื่อนที่จากฟอร์ดพร้อมตรวจเช็คสภาพรถยนต์ถึงหน้าประตูบ้าน
อุ้ยหลุม
เราพร้อมลุยทุกเส้นทางเพื่อลูกค้าคนสำคัญ
อู้
ไม่ว่าทางข้างหน้าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน จะล้ม จะลุก หรือจะ คลาน มาไงเนี่ย เราพร้อมเดินทางด้วยความมุ่งมั่น เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านสะดวกสบาย กับหน่วยบริการเคลื่อนที่ พร้อมมอบบริการให้ลูกค้าถึงที่ จัดเต็มกับบริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ถึงหน้าบ้าน เพื่อให้ลูกค้าทุกคนสะดวกสบาย และประหยัดเวลากว่าที่เคย นำทีมโดยคนเก่งทีมแกร่ง Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์
กินขนมก่อนครับ
ขออนุญาตหมดเลยได้ไหมครับเที่ยงพอดี